สวัสดีค่ะ คลิปนี้นำเสนอรถกระบะค่ะ Isuzu TFR หนึ่งเก้าเก้าสี่ ค่ะ เครื่อง สองพันห้าร้อย นะคะ พาวเวอร์ แท้โรงงาน ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ รถอยู่ที่ปทุมธานีค่ะ เครื่องยนต์เกียร์สมบูรณ์นะคะ แอร์เย็นค่ะ เอกสารครบพร้อมโอน สนใจก็แนบเบอร์คนขายไว้ในคลิปนะคะ คลิกดูใต้คลิปได้เลยนะคะ นัดดูรถที่ปทุมธานีค่ะ ค่ะ สนใจก็ทักตามเบอร์ที่ลงไว้ในคลิปได้เลยนะคะ